แปลตัวชุบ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 เพื่อน
ตาย
ตาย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 เดี๋ยวผมชุบไปไม่ได้ผม
ช่วยไปช่วย
กำลังไป
แตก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 เยอะแตกเยอะกูยิงแตกเยอะยิงแตกเยอะจัดยิงแตกเยอะจัดขอชาร์จแบตก่อนคุยแบตกูเมาส์กูหมดแต่กูอีโมไปหนึ่งแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยรู้มือกูนะไอ้สัตว์
เปาพี่เปาพี่เปาขึ้นรถพี่
อยู่ไหนบ๊อบอยู่ไหน
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบรับพี่เปาไป
ไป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 บ๊อบมา
ไปขึ้นรถไป
ไอ้ตอดอะไอ้ตอดอะ
โบแดงด้วยเหรอ
น่าจะไปกับลุงมั้ง
เฮ้ยตำรวจตำรวจใหม่มึงสยองขวัญแน่บอกเลย
เฮ้ยบ๊อบล่ากูนะ
ไม่มึง
ได้มึงก็เก่ง
เล่นเหมือนเดิมนะมึงชุบเพื่อนด้วยนะเว้ย
ผมแม่ง
เราไปเลยไปเลยไม่ใช่พวกเราไปไป
เต็มเมืองเลยตอนนี้
มึงอย่ามึงอย่านัวมึงฟังกูนะเหมือนเดิมนะ
ไอ้ตกลงไอ้ตอดไอ้ตอดไอ้ตอดไปกับลุงเหรอ
ไม่สติมึงไม่ต้องไปหลุดแล้วขนาดนั้นชนะก่อนก็ได้ค่อยบัฟ
พี่เขาวอย
ชุบไปนะตัวชุบชุบไป
เข้าแล้ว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 
มันจะหลุด
มันมันแบ่งแยกตัวชุบด้วยเหรอ
อย่าหลอก
ไม่ได้แบ่งมันไม่ได้ไม่ได้แบ่งหรอกพี่มันแค่แบบว่ามันก็ชุบทุกคนแหละ อะไรเงี้ยแต่มาติงจะชุบเป็นหลักแต่แบบ
ไล่กูแล้ว
อะไรเงี้ยพี่อย่าอย่าเมินศพอะศพเพื่อนอะ
ก็คือไอ้
พี่เตะลากมาดึงมา
ไอ้วอไอ้วอไอ้วอเดินนี่คือมันคุยได้ตลอดใช่ป่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
วอวอไหนพี่
วอเดินอะมันคุยได้ตลอดใช่ป่ะล่ะ
ข้างในนี้เหรอ
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ข้างในข้างใน
จับลงรถก็คุยได้
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ไหน
เอาไปกับเบสโอเค
ตรงลานโล่งเนี่ย
แต่มันจะเห็นชื่อด้วยไงพี่ชื่อด้านขวา
อ๋อโอเคโอเครู้เรื่อง
ทางรถไฟเจอมาเลยเลี้ยวซ้ายลงไปเลี้ยวซ้ายไปเจอมาเลย
มุมร้อยอยู่ตรงไหนมุมร้อยอยู่ไหนมุมร้อยอยู่ไหน
ฝั่งเราครับอยู่ฝั่งเรา
หัวลงไปอยู่ฝั่งเราครับลุง
เราต้องเล่นฝั่งไหนไอ้เซิร์ฟหาที่เล่นนี่ไป
เนี่ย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 ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยเข้ามาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเข้ามา
มันเซ็ตมันเซ็ตโง่จัดอะ
มัน
มามามา
ชนได้เอาจริงเอาจริงเรา
มันยิงผมแล้วพี่ตก
จะเดินไปนะเว้ย
พวกเราตกแล้วพวกเราตก
ตกแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เราไม่ควรจะเดินไปนะถ้ามันไม่ลงรถอ่ะ
มึงมึงขึ้นรถไปเลยมึงขึ้นรถชนเลยมึงขึ้นรถชนเลยมึงขึ้นรถชนเลย
มันจะชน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 มันจะบั๊มกับมึง
มันเยอะนะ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 
เราไหวพี่เราไหวเราไหวชิวเราไหวชิว
บั๊มก่อนบั๊มก่อน
ตกตกตก
ตกตรงกลางตกตรงกลาง
เต็มบอกเต็มบอก
คนก็ตกน้ำไอ้เหี้ย
แป๊บหน่อย
กูไม่รู้รถมันคันไหนเนี่ย
ไม่รู้บัมไปก่อน
มี เอ พี ป่ะมี เอ พี ป่ะ
ผู้หญิงร่วง
มีพี่มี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 
หาพื้นที่ด้วยหาพื้นที่เล่นด้วย
ใจเย็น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 
มันอยู่มันอยู่หน้าบ้าน
เราไว้กลับมาฝั่งที่เรามาเลย
ไอ้นี่ขอบ
เล่นตรงสีแดงมึงมาเล่นรถตรงสีแดง
กลับมาฝั่งที่เรามา
บ้านเรา
เพื่อนเราอะกลับมา
บ้านเราบ้านเราบ้านเราคนนึงนะ
บ้านเรา
เกลหล่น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 แล้วเกลหล่นแล้วเกลหล่นแล้ว
ว่าหล่นนะ
เฮ้ยเฮียแบตแบตกล้องกูหมดไอ้สัตว์แบตแบตแบตไอ้นี่กูหมดแบตเมาส์กูหมดไอ้เฮียแบตเมาส์กูหมดไอ้สัตว์
กุ๊บกันหน่อยดิกุ๊บกันหน่อยดิกุ๊บกันหน่อยกระแทกเข้าไปเลยกระแทกขึ้นไป
หนักขึ้นมาไหม
ไม้ไม้
ตรงกลางมาได้ตรงกลางอย่าลงกันอย่าลงไปอย่าลงอย่าลงไป
กูตายไอ้เหี้ยแบตเมาส์กูหมดไอ้เหี้ย
เฮียมาดีเฮียกา
แบตเมาส์กูหมดแบตเมาส์กูหมดไอ้สัตว์
ช่วยอ่ะพี่จุ๊บ
แม็กแม็กลาเลนพี่
ช่วยพี่เปามึงดันมาสายหน่อยมึงมึงดันมาสายหน่อย
แบตแบตเมาส์จดแบตเมาส์หมดแบตเมาส์หมดไอ้เหี้ย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ครบหน่อยมาครบหน่อยมาครบหน่อยมาครบหน่อย
เฮ้ยธนาคารมาชุบกันหน่อยดิธนาคารมาชุบกันหน่อยเพื่อนปิดตัวชุบด้วย
ชุบยูตา
ปิดตัวชุบกันด้วยปิดตัวชุบกันด้วยถือมีดถือมีดถือมีด
เฮ้ยมึงดันไปหน้าดิมึงชุบเพื่อนดิมึงรีบเพื่อนอีกมึงรีบเพื่อนอีกรีบเพื่อนอีกรีบเพื่อนอีก
ตัวชุบพี่เปา
กูชุบพี่เก่งกูชุบพี่เก่ง
มึงปิดตัวชุบกันดิ
มึงเป็นโฟกัสตัวชุบหน่อยเจเคคุยกันสอง
ช่วยเวทยังช่วยเวทยัง
แบตหมดแบตหมดแบตแบตหมดแบตหมด
ชุบกันด้วยชุบกันด้วยชุบพี่เปาแล้วเปาแล้วพี่
เลยแกงโคตรกากเลยนะ
ชุบก่อนเจเคชุบด้วยชุบเพื่อนด้วยเจเค
ไปดิพี่แฟงตายพี่ไทยผมถีบให้พี่ไทย
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
ทีบหน่อยสวย
เนิร์กชุบเนิร์กอยู่
ไอ้วินเติร์นวินเติร์น
รีเพื่อนรีเพื่อนรี
กูเล่นตัวยืนให้กูเล่นตัวยืนให้มึงมึงปล่อยมึงปล่อยตัวยืนมึงปล่อยตัวยืนเลยตลาดมึงเล่นตัวมึงเล่นตัวชุบอย่างเดียวเลย
เปล่าพี่ชาย
ไป
ว่ามึงไม่เล่น
หลังมาหลังมาพี่
โอ้ยเหี้ยไอ้ที่
โอ้กูตายเราเราไปเอาตัวชุบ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 เพื่อน
ตาย
ตาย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 เดี๋ยวผมชุบไปไม่ได้ผม
ช่วยไปช่วย
แกงอย่างกากเลยเฮียมึงชุบเพื่อนนี้
ชุบเวทแล้วชุบเวทแล้วชุบเวทแล้วนะชุบเวทแล้วนะ
ไอ้เฮียมีดีเคส่งไอ้สัตว์ฟาร์มเหมือนเดิม
เรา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 เบิดยัง
วินเนี่ยดิชุบวินเนี่ยดิ
อ้าว
ไปห่อเลยไปห่อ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 
อันหนึ่งอันหนึ่งมันกลัวเองเอง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงให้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 เอาไม้เอาไม้เอาไม้มันกินยากัน
ไหนไปเอาดิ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 ยิงดิยิงดิ
ชีวิตรอดไม่ต้องตามพี่ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ไม่ต้องตาม
โอ้
ตามไปแล้วน่ะ
มันไวจังวะแบตแม่งหมดไอ้เหี้ยโคตรไวเลยสัตว์ไอ้บ๊อบ
อันนี้ไปก็ได้ครับตอนชอบอ่ะเวลามึงเลียเวลามึงแบบอยู่แอร์ดรอปด้วยกันแล้วแบ่งกันอ่ะกูชอบนะชีวิตพวกมึงอ่ะ
สวย
เฮียหวานเจี๊ยบเลยตีกูนะพี่มึงหวาน
ห่อไปให้หมดห่อไปให้หมด
กูอ่อนนะกูอ่อนนะพี่อ่อนนะพี่อ่อนนะ
ห่อไปให้หมดห่อไปให้หมดห่อห่อคนอื่นไปแล้วห่อไปไปก่อน
วางให้พี่เปา
วางมาเลยวางมาเลยวางมาเลยไอ้บ๊อบอยู่ไหนอะ เซิร์ฟไอ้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 บ๊อบอ่ะ
ยิงเอาวันหน่อยยิงเอาวันหน่อย
ไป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 
อีกสักครู่ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
อย่านัวอย่านัวไม่ได้
พี่มาใครอ่ะพี่เปา
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นได้
ตัวเองด้วยค่ะ
ตอนนี้เลยเพื่อนนะ
ง่ายๆห้าทุ่มเลย
คันหน้าใครอ่ะพี่เปาไปดีเดี๋ยวผมอุ้มให้
ไอ้บ๊อบอยู่ไหนน้อง
มึงฟังกู
ตลอ
ไปไปต่อรอต่อรอมาต่อรอ
เออไม่เป็นไรมึงมึงคนแรกอยู่แล้วเชอริฟมึงไม่ต้องห่วงมึงคือคนแรกมึงถ่วงไปเลยมึงถ่วงเวลาไปเลยมึงกูรู้อยู่แล้วว่า
โดนไล่นะตรงคุกใหญ่
ไอ้เหี้ยคอมแรงอยากคอมแรงเลยไอ้เหี้ยเชื่อกูเด็ก
กี่คันพี่ไทยโดนไล่กี่คัน
ไล่เขาเดียว
ครับลุง
พี่ผมโดนแยกแต่ยังไงตรงบ้านหกศูนย์นะพี่ตอนนี้
พี่ไทยพี่ไทยอยู่ไหน
พี่จุกไปหน้าคุกพี่จุกไปหน้าคุก
อ่าเดี๋ยวผมยิงดัง
โดนฮอไล่นะพี่บ้านบีบีซี
ไปถ่วงไปเลยมึงไปเล่นคงเล่นเข่าถ่วงเวลาไว้อ่ะไอ้เหี้ยมึง
ไหนทางไหนพี่ไทยทางไหน
อยู่แถวคุกพี่อยู่แถวคุก
ที่โพอ่ะ
พี่อยู่แถวคุกพี่อยู่แถวคุก
ผมอยู่เอ่อแถวหน้าคุกแล้วหน้าคุกแล้ว
อยู่
หอหนึ่งคันนะ
มึงให้ต๊อดขับมึงให้ต๊อดขับ
แตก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 
มันจะได้
เลยพี่จะหลุดแล้วพี่หลุดแล้วหลุดแล้วพี่หลุดแล้ว
ดักกูข้างหน้า
ผมโดนร้อนไปไหนล่ะนะพี่
ตลอใหม่รถยังแรง
อืมอืม
ได้สองพัน
ไอ้มึงขึ้นเขาอันนี้ไปดิตำรวจหน้าคุกกับหอลำหนึ่งด้วยเยอะนะเว้ยตำรวจ
ใช่ใช่ใช่
กูนะกูกำลังกลับบ้าน
กูตามไปไทยอยู่
ที่ผมโดนแล้ว
ต้องไหนเตย
เจอตัวหลุดมาข้างหลังสองสองสองตัว
ที่ไหน
ที่เดิมเลยพี่
ใครใครไม่ได้อุ้มปะใครที่ไม่ได้อุ้มปะ
รถจะล้มนะรถจะล้ม
ตำรวจให้กูหน่อยบ้านบ้าน โอ ที อาร์
หลังบ้านโคอีเว้ย
เอ้ยมาเดี๋ยวมาแถวโบสถ์
มาบักเกอร์พี่ลงเล่นนะบักเกอร์พี่ลงเล่น
ผมไม่เปล่าโดนตลอเยอะนะอยู่
ให้ผมลงปะ
ยืนไปเลยใครเจอ
หลังที่ไฟ
พี่ผมกำลังไปพี่เซิร์ฟ
ใครใครอุ้มอ่ะอินเวดอ่ะพี่ตลอมานะ
พี่พี่
ดึงมาก่อน
กินยากันนะพี่เซิร์ฟ
ใครอยู่พี่เปาวะ
ก็ติดก็ติดก็ติด
สามตัว
โดนตลอไล่อยู่สาม
ชนกูเลยที่หากูเล่นไงวะ
พังเหรอพี่
มึงไม่มันชนให้เสียหลักอ่ะ
โอ้
ก็ติด
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ติดก็ติดก็ติดเอ้ยนี่ไป
ครับครับพี่บ๊อบครับพี่บ๊อบ
ตกน้ำไหมตกน้ำไหมพี่ไทย
พูดหน่อย
ตกไม่ตกไม่ตก
กำลังไป
แตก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 เยอะแตกเยอะกูยิงแตกเยอะยิงแตกเยอะจัดกูยิงแตกเยอะจัด
จะถึงบ้านแล้วนะกูอยู่ร้านเสื้อผ้าอินเวดนะ
เวทมึงให้มันอุ้มยา
ไอพี่พี่พี่บอกจุดหน่อยนะ
ขอด่าตกก่อนครับ
ไม่มึงมึงใครมึงมึงลงรถไปแล้วบอก
พี่ก็บอกเหรอ
ถูก
แล้ว
จะถึงแล้วเสียหลัก
มึงต้องอุ้มไปด้วยนะด่าไปด้วยมึงบอกมัน
กูเดี๋ยวกูไปช่วยพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟโดนไหน
ที่ไฟ
ตำรวจหน้าคุกสี่คันตำรวจแถวหน้าคุกเยอะมากเลยนะเพื่อนมึงกระจายออกไปนะ
ไอเวทมึงดูแลมันด้วยนะเว้ย
มึงอย่าเพิ่งลงรถกันนะ
มึงไปช่วยมันนะ
ที่ไหนที่ที่ที่
ผมยืนนะพี่บ๊อบไม่มานะพี่ผมเยอะเยอะ
นะรถจะล้มนะ
ขึ้นมาได้ปะ
พี่มาเทนะ
รถนะอย่าเพิ่งลงรถซ่อมนะพี่
แตกวะ
ไอ้บ๊อบมึงดูพี่เปาด้วยนะไอ้บ๊อบ
พี่เปาพี่เปา
ถึงบ้านพี่ใครมือเปล่ามากูหน่อย
เออเห็นแล้ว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 
ก็จอดดีเลย
ผมโดนไล่อยู่ตรง
ไปพี่เปาลงเปาไป
คอกหมูนะพี่
พี่ไทย
ทัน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 สวยสวยสวยจัดสวยจัดสวยจัด
ไม่ไม่ใครใครเกมอ่ะรีบออกมาติดมาออกมา
ไอ้เหี้ยหมอกูแบตหมดไอ้สัตว์
นี่มาดิกูบัมกับมันอยู่
เนี่ยมาปล้นนะปล้นไม่ได้นะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ปืนถูกปืนถูกแล้ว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 แต่ว่ามันแค่ไม่โหลดช้าเฉย
อยู่ใช่ปะ
ขอชาร์จแบตก่อนคุยแบตกูเมาส์กูหมดแต่กูอีโมไปหนึ่งแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยรู้มือกูนะไอ้สัตว์
โอเคว่างนะโอเคว่างนะตอนนี้
ว่างเขาอยู่
แท็กมันขับ
ใครเล่นอยู่ติ๊กต็อกลงรถไปแล้วพี่
แท็กตัวข้างหลังสี่ตัว
วินเทจยังอยู่ป่ะ
ห้าตัว
ขอชาร์จแบตแป๊บนึงขอชาร์จแบตนึง
ที่ถึงแล้ววินเทจอยู่บ้านอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงตรงลงน้ำมันพี่ลงน้ำมันมาเลยที่เดิมที่ไฟ
อีโมหนึ่งค่าหนึ่งแค่แหละรู้มือนะไอ้สัตว์
ห้าตัวหกตัวเลยวะ
นี่อาวุธไม่ได้อัปเกรดนะ
ต้องถอนเพื่อนน้อยอ่ะ
เพื่อนมาเล่นได้
ช่วยเลยพี่
อีโมเพื่อนกับตีผมเพื่อน
ไปในเมืองมีตำรวจ
มาลีเข็มสองอีโมเพื่อน
บ้านเข้าไม่ได้นะพี่เนาะเราไปเล่นบ้านเนาะ
พี่บอกก็อีโม
ผมเอาตัวรอดกัน
โคตรไวเลยไอ้สัตว์
เอาไปบ้านเข้าไม่ได้
มันตีไวเกิน
หมายถึงว่า
บ้านเลย
ถ้าสมมติผมอยู่พี่ผม
พี่มาพี่มาบ้าน แต่ตอนนี้พี่มีศพ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยแบบแบบนึงนะเว้ย
กำลังเข้าบ้าน
ทำไมทำไมศพมันมันมันเหลือมันเหลือเยอะจังอ่ะมันเหลือห้าหกตัวเลยอ่ะ
พี่
เป็นสิมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีลงน้ำ
มัน
งั้น
เลย
งั้นงั้นงั้นถ้ามันวิ่งหนีก็สรุปคนคนที่ไม่ได้อุ้มอ่ะมันต้องเหลือเยอะมึงมารวมกูหน่อยป้ากูจะเอากลุ่มใหญ่มันเนี่ยเร็วๆดิ
ชุบฝั่งตรงข้ามใครอ่ะกูไม่พี่ชุบใช่ปะ
พี่ไว้ใจผม
อ๋อชุบฝั่งเขาอีกเหรอ
ผมจะเล่นเกมอื่นทุกวันแต่ฝีมือผมก็แทบ
สวยน้องกูรู้มือมึงอยู่เราเล่นกันเล่นกันอยู่น้อง
ได้ลุงได้ลุง
เพื่อนมาเล่นที่บ้านกันได้ง่ายๆหน่อย
ไปไปงั้นอ่ะ
เราจะได้ช่วยเพื่อนได้ง่ายด้วย
เจ็ดคนนะมารอดอ่ะ
ประมาณนั้นพี่
สี่สิบเลย
ไอ้บ๊อบไปขับรถโหดอยู่แล้วไอ้บ๊อบอะมึงต้องเชื่อใจน้องกูเฮียน้องเก่ากู
จากไหนวะตำรวจเนี่ย
น่าจะมีไฟแล้วน่าจะเกมพี่
เขาใส่ยศให้หมอ
มันไล่เราไม่ได้แต่มันไล่ได้
ยื้อไปดิยื้อไปดิยื้อไปดิ
โดนโดนไล่
พี่ยิงไม่ได้นะพี่ยิงไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ทำไมวะ
รถเราไม่เห็นนับเกตบ้างเลยวะ
ให้ฟังฟังฟังนะใครเกมตรงไหนบอกบอกให้เพื่อนด้วยนะเว้ยถ้าถ้ามันเยอะจริงๆเดี๋ยวกูจะออกไปเอาเคสไอ้ที่ย้ำกูจะย้ำเคสให้มันถ่วงเวลาเคสเก่ามึงพูดนะไม่ไม่ไม่มีด่านะมึงพูดได้นะเว้ยมึงเกมตรงไหนอะเดี๋ยวกูจะไปย้ำเคสไอ้ตรงเกมกูจะได้รู้ไปดักกระดาษถูกจะได้ไปถ่วงเคสเก่าให้
ต้องเอาเพิ่ม
คนคน
กูไหมกูวิ่งอยู่
คนคนคนที่ไม่
มันมีฮอมาแถวบ้าน
คนที่ไม่ได้อุ้มมามาหน้าบ้านให้หมดเลย
มีใครได้ยินเสียงพี่ชาลีเป่าเมื่อกี้
วิ่งเหนียมรวดอยู่
เนี่ยนะกูดูกระสุนก่อนไอ้เหี้ยกระสุนกูไม่ได้เอามาเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
ตามกูเต็มเลย
พี่ชาลีวิ่งหนีอยู่
พี่รอดแล้วพี่รอดแล้ว
ที่เข้าประตูในนะเว้ยฮอน่าจะลงจิ้มพี่อ่ะ
แต่พี่พี่
เอาตำรวจปะเอาตำรวจปะเอาตำรวจปะ
กันแล้ว
ซ่อม
ขอคนวิ่งไปเอ้ยขี่ไปรับพี่ชาลี
ใครอยู่ใกล้วะ